มีการส่งให้พนักงานสอบสวน หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจก็ได้คืนให้กับคุณแม่ไป ให้ไปถามคุณแม่น้องแตงโมว่าเคยมอบอะไรให้ให้อัจฉริยะหรือไม่ ผมไม่เคยไปยุ่งกับบังแจ็คเพราะบังแจ็คไม่มีราคาสำหรับผม เรามีดียิ่งกว่าที่เขากำลังเปิดอยู่นะครับเรามีภาพวิดีโอต่างๆที่มีการทำร้ายกันบนเรือแล้วก็ใครเป็นคนก่อเหตุบ้างใครร่วมกระบวนการบ้าง อันนี้ผมมี ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับตั้งแต่น้องแตงโมเสียชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมยังไม่เคยเจอคุณแม่น้องแตงโมเลยนะแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกับคุณแม่น้องแตงโมเลยนะครับให้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณแม่น้องแตงโมว่าเคยเจออัจฉริยะไหมเคยพูดคุยกับอัจฉริยะไหม มือถือของน้องแตงโมนะครับได้มีการส่งให้พนักงานสอบสวนนะครับ โดยที่มีการมอบโดยคุณแม่เนี่ยนะครับ นะผมจำได้ว่าคุณแม่จะบอกว่าเป็นคนส่งมือถือให้กับตำรวจนะแล้วก็ตำรวจได้เอาไปพิสูจน์หลักฐานนะครับที่ปอท ดังนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจก็ได้คืนให้กับคุณแม่ไป ภาพต่างๆที่มีการออกมานะครับโดยพลเมืองดีในขณะนี้นะครับก็เป็นการออกมาจากมือถือของน้องแตงโม ดังนั้นเนี่ย ให้ผู้สื่อข่าวนะครับ นะให้ไปถามคุณแม่น้องแตงโมว่าเคยมอบอะไรให้ให้อัจฉริยะหรือไม่เคยได้เจออัจฉริยะหรือไม่หรือเคยพูดคุยกับอัจฉริยะหรือไม่นะครับ <coughs> นะอันนี้คือทนายตั้มอย่ามั่วนะครับผมไม่เคยไปยุ่งกับบังแจ็คเพราะบังแจ็คไม่มีราคาสำหรับผมนะครับอย่าโยงมั่วครับนะ ผมเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่า เราเนี่ย ได้ของเนี่ยนะครับ มาจากบุคคลบนเรือ คนหนึ่ง นะครับโดยผ่านตัวแทนมาให้เรานะครับต้องบอกก่อนโดยผ่านตัวแทนมาให้เรานะครับส่วนจะเป็นใครนั้นน่ะเราขออนุญาตไม่ตอบเรามีดียิ่งกว่าที่เขากำลังเปิดอยู่นะครับเรามีภาพ นะวิดีโอต่างๆที่มีการทำร้ายกันบนเรือ นะครับนะแล้วก็ใครเป็นคนก่อเหตุบ้างใครร่วมกระบวนการบ้างอันนี้ผมมีนะ ขอให้เข้าใจด้วยว่าไม่เป็นอย่างที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดกล่าวหาผมอยู่คุณมีแฟนคลับของคุณคุณก็อยู่ไปผมไม่เคยไปยุ่งใครนะครับเรามีหน้าที่พิสูจน์ความจริงและเราก็ไม่ต้องใช้วิธีสกปรกโดยการไปร่วมมือกับบังแจ็คพรุ่งนี้เราจะมีการไปยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการนะครับสิทธิมนุษยชนที่วุฒิสภา ตอนเวลา สิบนาฬิกานะครับให้กับคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ นะขอให้ช่วย ได้โปรดมีคำสั่งของกรรมาธิการนะครับไปยังอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อจะขอนำเรือ ลำเกิดเหตุ ไปตรวจคราบโลหิตอีกครั้งหนึ่งหรือไปตรวจคราบเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีพยานหลักฐานใหม่ที่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมและเราต้องการตรวจเรือลำนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง พรุ่งนี้คือภารกิจของผม